สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้ก็คือจัดงานวันเกิดนะคะ แล้วก็จะมีญาติญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะปาร์ตี้กันนิดหน่อยนะคะ คือจะมีแบบว่ากลุ่มญาติญาติพี่น้องกันอะไรอย่างนี้นะคะ คือมาจัดที่แม่สายนะคะ คือมาแต่ว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดนะคะ แต่ว่ามาจัดวันนี้แทนนะคะ เพราะเมื่อวานไม่ว่างนะคะ อันนี้ก็จะมีอาหารหลายอย่าง อันนี้ก็จะมีต้มแล้วก็มี
หลังลงซ้ำให้ว่ะ มันต่ำมันน้ำต่ำอ่ะ
ลาบหมูปลาทอด
มันเคยเอามาเดินตอนนั้น
อันนี้ก็ยำไข่เยี่ยวม้าอันนี้คืออะไรอะ
ยำ นั่นอะไรพัดเนี่ยเหรอ
เนื้อยำเหรอ
ผัดอันอะไรอะหมู
หมูกรอบพัด
หมูแดดเดียว
หมูเดียว
หมูแดดเดียวผัด แล้วก็มีผัก <laughs> แล้วก็มี ไอ้นี่นิดหน่อย น้ำ
แต่มันยัดมันได้
นี่ก็คือญาติญาติกันนะคะ คือมากินกันนะคะอันนี้ก็แม่นะคะ คือมากินที่ฝั่งแม่สายนะคะ มากินที่บ้านอา ก็จะมีหลานๆจะรกๆหน่อยนะคะ ข้างล่างเราก็จะย่างกุ้งกันนะคะ แล้วก็ข้างบนเราก็จะมากินกันนะคะ อันนี้ค่ะคือตอนนี้คือตอนเย็นนะคะ มันก็จะวิวสวยญาติญาติมา ทำแค่นิดหน่อยนะคะ
มาแล้วนะคะ
คนก็ใกล้ครบแล้วนะคะ มีกันแค่นี้นะคะ
ปลา
ปลา
นี่นะคะนี่เราก็มานั่งกินกันแล้วนะคะ เลยมืดๆ
หนึ่งสอง
แม่หอมถ่ายคลิป
เออ
อ่ะ
เราได้ที่ไหนก็มี
อื
เนี่ย
เป็นไงร้อน
มันกินยาเอาผงยาผงอ่ะ
ท้องร้อนบับเลยอ่ะ
อืม
ชามันยาวขึ้นแก
โอ้ย
ได้
ไอ้คนย่างกุ้งไม่มีอ่ะ
ปลาเฮ้ยมันจนแต่มา
คิวคนเตือน
ฮะ
คนย่างกุ้งไม่ได้
มา
ของเอง
กินอะไปเอามาขวดนี้มันมีขวดเอามาก่อน
ของเองเยอะดู
ไอ
ไลฟ์เป่าแค่
ไปเช็คอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่หาย
โอ้เราวางหุ่นสิครับ
อ้าวเนี่ยไอ
ห้องครัว
อยู่ห้องครัวป่ะน่ะเนี่ยมา
นี่ห้องครัวน่ะ
ห้องครัวยกโต๊ะใกล้ๆที่ไอ้แก๊สอ่ะแถวๆนั้นแหละ
ขวดน้อยไม่ธรรมดา
อืม
เอาได้นะเอาสองคนนะ เอาสองคนนะ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน อ๋อ ตลกมากเลยไม่กล้ามองอะไร อ๋อมีรูปถ่ายด้วยอ่ะเยอะ
เฮ้ยสวยงามมากเลย
เฮ้ยรูปถ่ายด้วย ไหนอะยกไปทางไหนอ่ะ
ก็เจ้าของอยู่ตรงไหนก็ยก
ฮะ
มา
มานี่เจ้าของอยู่ไหนนั่นน่ะ ยกตรงนี้เหรอนี่เหรอนี่ไงตรงนั้นแหละเนี่ย
<laughs> อ๋อตรงนี้อ่ะ
มา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Day Happy birthday.
Happy birthday
To you. Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานด้วยจ้า
อธิษฐาน
ขอให้มีโชคมีลาภนะ
อธิษฐาน
ขอให้รวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปจุ๊บจุ๊บลูกตอนนี้นี่ไปจุ๊บนี่
เออ
ไปเลยไปหอมแก้มหน่อยเร็ว
แก้ม
เป่าเป่าเป่าให้หมดเป่าให้หมดเป่าให้หมด
เดี๋ยวแกล้งหรือเปล่า เดี๋ยวแกล้ง
ว้าวว้าวน้องบอกเค้กแต่ว่าแล้ว
ไม่มีแรงไม่มีแรง
เป่าดิเป่าดิ
ช่วยพี่หน่อย
จ้า
ค่ะ
โอ้เอาเลยเอาเลย
เอาแต่แต่เอาแต่แต่เอาแต่แต่
ในใจช่วยเลย
เดี๋ยวแกล้ง
มันเป็นเทียนเป่าดับนี่ มันเป็นเทียนเป่าติดนี่
แล้ว
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ มันติดอีกแล้ว
เป่าจน
โอ้โหต้องเจอ
รีบเอาออกต้องรีบเอาออกต้องรีบเอาออกต้องรีบเอาออก ถ้าไม่รีบเอาออกมันก็ติด
มันเป็นเทียนเป่าติด เขาไม่ใช่เทียนเป่าดับ
ให้น้องอ้วนไป
เออน้องมันเป่าโอ้น้องมันเป่าไม่ได้
เอาขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เอาออกเลยเอาออกเลย
เอาออกเลย ไม่งั้นมันจะติดอีก
ถ้ามันมีไฟมันหมดมันติดทำไมอ่ะ
มันติดเองอ่ะ
แม่ไปอยู่ไหนมาเออเนี่ย
สวยมากเลยมีถ่ายรูปด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยมีถ่ายรูปใครเนอะ
เอ้าอายุเท่าไหร่เนี่ย
ถ่ายรูปหนู
อายุเท่าไหร่คะ
35ยังแจ๋ว
เกิดวันที่2อายุอะไร5 ขวบเหรอ ใครเป็นคนปักเนี่ย
เราจะปักหน้าก็ไม่ได้อ่ะ ยื่นกลับหน้ากลับหลังยื่น
เบิ้ลกับปักอยู่พี่เหรอ เทียนเบิ้ลกับปักข้างในเนาะ
มันปักหน้าไม่ได้
ไม่ใช่ก็ปักอยู่นี่สิ ปักอยู่ต้นต้นเนี่ย อันละเทียนก็ปักข้างในสิ
เดี๋ยวมันไหม้อ่ะนี่
25
เออไม่รู้ไหมอ่ะเดี๋ยวมันไหม้มันเป่าไม่ดับเลยไม่ติดกันให้หวยเปล่าเนี่ยไม่ติดกันเลย25
พอยังพอยัง
เอาสองห้าสองห้าให้ลูกมันให้ลูก
เมืองเลนนะคะ วันนี้ก็จะมาเที่ยวฝั่งแม่สายนะคะ มาที่วัดเขาเรียกว่าพระเจ้าสารนะคะ เรากำลังจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มาถึงที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตอนเย็นน้องหอมก็จะไปลอยกระทงนะคะ มาดูกันว่าน้องหอมจะไปลอยกระทงที่ไหนนะคะ นี่คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาวัด พระเจ้าสารนะคะ คือสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปถึงข้างในนะคะ อันนี้คือ เรากำลังจะเข้าไปข้างในวัดพระเจ้าสารนะคะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่น้องหอมมานะคะ เพราะทุกครั้งน้องหอมก็ไม่เคยมาหอมเคยได้ยินคนเฒ่าเขาพูดกันนะคะว่าที่แม่สายนี่มีพระเจ้าสารนะคะ
สารชนะมาก็เป็นบุคคลที่ในหมู่บ้านของแม่น้อยที่รังสรรค์ช่วยกันในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาโดยการนำของท่านเจ้าอาวาสนั่นเองในตัวนี้พระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นวันที่29กรกฎาคมปี 2553ว่ามีช้างสามเสียนประดิษฐานอยู่ซึ่งเป็นประตูซุ้มเป็นพระพุทธรูปจะเข้าไปหาพระพุทธรูปได้ก็ต้องผ่านช้างสามเสียนเดินรอบรอบช้างแล้วเข้าไปช้างสามเสียนนี้จะมีพระอินทร์ทรงช้างสามเสียนที่อยู่กล่าวกันว่าพระอินทร์นี้เกี่ยวเนื่องกับพระอินทร์สารชนะมาหรือว่าพระอินทร์สร้างตั้งแต่ครั้งโบราณกล่าวกันว่าพระอินทร์ลงทรงมาช่วยสร้างพุทธรูปที่สร้างด้วยไม้ไผ่องค์แรกของโลกเมื่อประมาณ700กว่าปีก่อนดังนั้นพระพุทธรูปที่สร้างด้วยไม้ไผ่ก็มักจะห้องหรือว่าจะ ได้สร้างช้างเอราวัณซึ่งเป็นพาหนะของพระอินทร์แล้วก็เป็นพระอินทร์ทรงช้างอยู่เพื่อให้เกิดแก้วอุทยานที่วัดพระเจ้าตากที่นี้
เหรียญก็มีนะ
มีเหรอมีเยอะอ่ะมีเยอะอ่ะ
จงเอาไปวางในสถานที่ที่คนมีสถานที่เก็บไว้เป็นล็อกเกอร์มีทั้งด้านหน้าประตูและก็ด้านหลังบ้านทางวัดทั้งหลายที่ได้นำเอา ทางวัดเอาขอเมตตาธรรมจากท่านบ่ให้ท่านเอานำเป็น
คือเราไม่ได้เนาะไม่ได้คิดมาก่อนนะ ถ้าคิด
ไม่ได้คิดอีกนี่ค่ะ
ที่ก็เป็นพระในสถานที่นี้ก็คือพระวิหารที่ประเทศแต่ว่าเป็นเจ้าฟ้าก็ล้วนแล้วแต่สร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งสิ้นอันนี้ก็เป็นความสมัครสมานที่ความอยู่ในสถานที่ซึ่งกับช่วยถวายแก่พระบิดาชนะมาแล้วผู้นั้นก็จะมีความง่ายในการทำการทำงานต่างๆง่ายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างถ้าทำอะไรได้
ไม่ได้รอดไหมอ่ะ ไม่ได้รอดไหมอ่ะรอดอ่ะ
เออ
ไม่มีเหรียญก็สาธุได้วะ
เอ็มไม่เหรียญเลยอาจจะเอาเหรียญเองอะ
<laughs>
เรื่องอะไรไม่ดีก็ขอให้ หายไปตั้งแต่สะดวก
เออสารพ่อแล้ว
แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาด้วยเธอสาธุสาธุ
ญาติโยมที่เกิดวันอาทิตย์ที่ได้ทำบุญตักบาตรจงตั้งจิตอธิษฐานรับพรวันเกิดของท่าน อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หริสวัณโณ ปฐวิปภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หริสวัณณัง ปฐวิปภาสัง ตยัชฌะ กุสหวิหะเรมุ ทิวสัง เย พราหมณา เวทะกุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร จะระติ เอสะนัง
ก็มีไฟ
นี่ก็ เออ เอ๊ะ บอกว่าอันนี้เสร็จ
เออ
สาธุด้วยนะ เพราะว่าเซ็นเซอร์มัน
ท่าน เปิ้นมีไฟนั่น
อะไรนะ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา นี่ไงคะ เราพูดด้วยแหละ ทานขอที่ทำบุญไปนี้ ใส่บาตรวันพระวันเกิด ได้ขอให้พบแต่ความโชคดี
สาธุ เอาสุดท้าย เอาคนสุดท้าย ไปทางนี้ จริงๆนะเราอะ
เออ เจ็ดทำนะ เจ็ดเนาะ
เจ็ดเข้าหา เข้า
เขาจำวัดอยู่ เขาจำวัดอยู่
เนี่ย มีหลายคนก็หลายเหรียญละ
สาธุ สาธุ อันนี้น้องหอมก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเดินออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างนอกเดี๋ยวเราจะไปตีกลองนะคะ คนก็มาเยอะอยู่นะคะ พระเจ้าสาร
เจ้าอีผู้ต้อยเจ้าปันเจ้า ท่านทั้งหลายมีความสุขกายและมีความสบายใจ หากว่าท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญสร้างกุศล ซึ่งทำดีของเรานั้น พระวิหารของเรา
อันนี้เราก็มาตีกลองกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วอันนี้เราก็ต้องตีทุกอันเลยเหรอ
ไม่ จริงๆอะมันก็ตีหมด แต่ว่าถ้าเราไม่ตีหมด ตีสักสามก็พอ
อ๋อ เอาพี่
สามก็สาม
ขอรับเชิญเจริญพร แจ้งบอกไปทางเจ้าหน้าที่ หรือว่าแจ้งบอกไปทางเจ้าอาวาสโดยตรงเลยก็ได้ หากว่าท่านต้องการที่จะ
ไม่อธิษฐานไม่อะไรเลย ใส่
ถวายไว้กับ ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะทำ ก็ขอน้อมเชิญเจริญพรได้ พญานาคนี้ตัวละ 30,000 บาท ทุกอย่าง
โอ้ พี่ อธิษฐานนี่คือ ไอ้นี่เลย บุญ
มา เอารวยอย่างเดียวอ่ะ
ต้องการที่จะเขียนชื่อเขียนเสียงไว้ในแผ่นเงินแผ่น
วัดคือสวยงามมากเลยอะ
ไปไหน
หายไปไหนกันหมดแล้วอะ เอามาฝั่งนี้อีก
ทุกคน บ่ว่าจะเป็นเชื้อใด บ่ว่าจะเป็นคน
ทั้งสองตัวมาอยู่ด้วยกันสิ
น้อมรับยินดีนะครับ
อ่ะ เออ ใช่ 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 เอา หนึ่ง สอง สาม
คนเอาตัวน้อย คนเอาตัวใหญ่
ย้อนแสง
จริงๆ อยากขี่ช้างน้อยนะ มันขี่ไม่
เนี่ย หนีไรดิ เนี่ย หนีไรดิ เนี่ย มีเนี่ย
ก็เป็นผู้ชาย เราเป็นผู้หญิงขี่ไม่ได้ อันนี้เราก็กลับแล้วนะคะ อันนี้
<laughs>
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ถ่ายแช่เลย
นี่เราก็ออกมาจากข้างนอกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกลับแล้วนะคะ อันนี้เราก็เตรียมตัวกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องกลับไปแล้วนะคะ ยายุทำกระทงใช่ไหม
น้องวินถือนะ ถือดีๆ นะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกันนะ นี่น้ำอยู่นี่ เดี๋ยวไป ไปมา ไป เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกัน ลอย ลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอยกระทงกันเลย มาค่ะ
น้ำแข็งมาให้
เอามา
กินให้มันๆ หน่อย
ให้ นี่ยายลอยแล้วนะ นี่ ขอให้น้องอ้วนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนเก่งๆ เป็นคนดีของคุณยายนะคะ
คุณแม่ก่อนไหม คุณยายเลยเหรอ
คุณยายก่อน
โอ้โห ข้ามช็อตแม่อะ
เอาคุณยายก่อน
ให้มัน 5 ขวบแล้วให้มันดูเนี่ย ยายยุลอยกระทงให้ ยายยุลอยกระทงให้
เหมือนอากาศอะ
นี่ ทำไม
เหมือนเราเป็นเหมือนอากาศอะ
แม่ไม่ทำให้
น้องวิน น้องวิน น้องวินลอยกระทงหน่อย
นี่ นี่กระทงน้อง
พี่หอมถ่ายคลิปอยู่นะ ลอยก่อน ลอยก่อน
เก็บกระทงให้ลูกหน่อยดิ
โอ้ย ยกได้อยู่ ได้อยู่ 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 อ้าว อ้าว เต้น เต้น
ยกขึ้น โอเค
อ้าว หันหน้ามาด้วย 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 เพราะมันเป็นเพื่อนพี่หอมแล้วตอนนี้
นะเนี่ย มีกระทงนี่หลายอันนะเนาะ กระทงนี่เยอะ ทั้งเยอะ
เอา ลอยกระทงก่อน ลอยกระทงก่อนเนี่ย ลอยกระทงอ่ะ ลอยดิ ลอยดิ ลอยกระทงอ่ะ
เอา น้องวิน น้องวิน
อ่ะ ลอยกระทงเนี่ย หนึ่ง
หนึ่ง แล้วก็
อ่ะ
แล้วยายยุอันหนึ่งเนาะ
อ่ะ ลอยเลย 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 ลอยเลย
ลอยแล้วนะ
ลอยเลย สาธุ สาธุ สาธุ
เต้นเลย
โอเคค่ะ
เออ ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน ไม่ต้องเสียเวลาหน่อย อย่างนี้แหละอ่ะ ตังค์ลอยกระทงก็ไม่ต้องซื้อ ยุคนี้เป็นยุคประหยัดเนาะ ยุคประหยัด เออ ยิ้มหน่อย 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 โอ้ เขาจะไปลอยกระทงที่ไหนอ่ะ
ยกมืออย่างนี้
เออ
ขาด้วย ขาด้วย
เออ
เขากำลังจุดพลุ
เออ โอ้ วันดียามดีเนาะ วันดียามดี เออ เออ ลอยยัง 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 เนี่ย เนี่ย ลอยตรงนี้ ลอยตรงนี้ เออ โอ้ ไอ้ท่านเหมือน ท่านเหมือน
นี่ก็ยายกับตั้งที่ของเราอยู่กันติดกันทีเดียว
เออ ไม่เห็นอ่ะเนาะ ไม่เห็นอ่ะ เออ อ่ะ เต้นนะ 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 อ่ะ
สูง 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 เพลงยังไม่จบ เพลงยังไม่จบ
ย้ายหน่อย ย้ายหน่อย โอเค
เออ
มือเงี้ย เงี้ย
ยกมือขึ้น โอเคครับ
เงี้ย ดูก่อน
ขาด้วย ขาด้วย ขาด้วยครับ อีกทีครับ
ล้างขี้ยัง ล้างขี้ยัง มา
เมายาย เมายาย เมาอะไรเนี่ย
เฮ้ย ใส่ชุดหล่อยังขี้อยู่เหรอ บอกเลย อ้าว
เออ เออ เอานี่เลยสองอัน
อ้าว อ้าว ลอยยัง ลอยยัง ฮะ ลอยยัง
สาธุ สาธุก่อนนี่ลูก นั่ง นั่งลง นั่งลง สาธุเลย สา
ธุ สาธุ วาง
โอ้ ลอยแล้ว ลอยแล้ว